สวัสดีครับ สวัสดีกับทุกคนนะครับ พบกันนะครับกับโค้ชสง่ากับน้ำมันหอมระเหยธรรมชาติพรีเมียมแบบนี้นะครับ วันนี้มีตัวที่จะมาแนะนำในเรื่องราวของใครที่มีอาการตะคริวอาการปวดกล้ามเนื้อ อาการนิ้วล็อก อาการออฟฟิศซินโดรมนะครับ ปวดหัวปวดขมับปวดท้ายทอยนะครับ ปวดน่องเวลาออกกำลังกาย นิ้วล็อก นิ้วมือเท้าล็อกนะครับ อันนี้เดี๋ยวสง่าขออนุญาตแนะนำวิธีการใช้งาน Essential Oil ยืน1ตัวนะครับ ใช้งานควบคู่กับคุณสมบัติพิเศษอีก 1 ตัวเป็น 2 ตัวนะครับ นั่นคือตัว Balance นะครับ ที่พูดถึงในนี้คลายอาการหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของการเพียงสูดดมกลิ่นนะครับ ก็สามารถผ่อนคลายได้แล้วนะครับ แต่วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานแล้วก็หลักการทำงานของเขานะครับ ว่าทำไมถึงต้องเลือกใช้ Balance นะครับในการดูแลสุขภาพอาการเบื้องต้นที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเอาคุณสมบัติของเขาก่อนนะครับ ตัว Balance หลักเนี่ยเป็นกลุ่มของ Essential Oil นะครับที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของการอันแรกก่อนนะสร้างความผ่อนคลายนะครับ อันที่2ครับผ่อนคลายตรงไหนได้บ้าง ผ่อนคลาย1ครับอารมณ์ 2 กับผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะแล้วอันที่3ครับเรื่องของระบบการไหลเวียนโลหิตด้วยนะครับ นี่คือการทำงานของเขา กลุ่มของ Essential Oil เป็นตัวนี้เป็นตัว blend เกิดจากการผสมผสานเขาเรียกว่าพันไม้พันพืชจากธรรมชาตินะครับนำเอาน้ำมันหอมระเหยจากพันไม้พันพืชนั้นประมาณ 6 รายการ มาใส่ไว้ในตัวนี้นะครับกับตัว Balance ตัวนี้นะครับ เอากลุ่มแรกก่อนกลุ่มที่ช่วยของเรื่องของการผ่อนคลายก่อน มีอยู่ประมาณ 5 รายการ นะอันแรกเขาเรียกว่าเป็น spruce spruce เนี่ยให้ความผ่อนคลายในเรื่องของอารมณ์นะฮะเพราะกลิ่นของเขาเนี่ยจะหอมหอมเย็นเย็นๆมีกลิ่นร้อนๆนิดๆนะเดี๋ยวจะบอกว่ากลิ่นร้อนมาจากอะไรนะครับเอาเรื่องของอารมณ์ก่อนนะอันที่2เขาเรียกว่าโฮวูดโฮวูดนะครับโฮวูดเนี่ยช่วยในเรื่องของการคลายความวิตกกังวล นะกลิ่นเขาจะมีความเป็นธรรมชาติแบบหอมละมุนละไมนะฮะอันที่3ครับถ้าเป็นเรื่องของการผ่อนคลายนะครับ Blue Tansy Blue Tansy ขวดเล็กๆกับของ doTERRA ก็มีนะครับเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ดูกับ Blue Tansy Blue Tansy ก็ช่วยในเรื่องของคลายกังวลเช่นเดียวกัน กลิ่นก็จะเป็นเอกลักษณ์ต่างหากนะครับต่อมานะครับ Blue Chamomile นะตัวนี้ก็คลายความวิตกกังวลใครที่ชอบคิดเองละเมอเองอะไรประมาณนี้นะคิดไปเองตัวนี้มันจะช่วยผ่อนคลายอารมณ์ไม่ให้เรียกว่าเราฟุ้งซ่านจนเกินไปนะครับกับ Blue Chamomile นะอันสุดท้ายถ้าเป็นเรื่องของกลิ่นบำบัดนะต้องเป็นว่า Osmanthus Osmanthus ก็เช่นเดียวกันนะได้มาตรฐานสูงมากๆเลยกับการให้ความผ่อนคลายทางอารมณ์นะอันนี้ 5 รายการนี้เป็นเรื่องราวของการให้การผ่อนคลายทางอารมณ์หมดเลย แต่มีพระเอกอยู่ 1 ตัวฮะอยู่ในนี้ ต้องบอกว่าเป็นพระเอกมากๆเลยนะครับ ให้ในเรื่องของการปฏิบัติงานในเรื่องของระบบการหายใจและระบบสูบฉีดโลหิต นะฮะ อันนี้เราก็ไปผ่อนคลายในเรื่องของกล้ามเนื้อได้ด้วย ตัวที่ว่านี้ก็คือตัว Frankincense นะครับนั่นคือพระเอกให้กลุ่มอาการให้กลุ่มลักษณะของการใช้งานก็คือจะอุ่น warm นิดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องราวของการดูแลกล้ามเนื้อที่มันมีการอาการปวดเกร็งปวดเมื่อยตะคริวอะไรพวกนี้นะครับ เรื่องของอารมณ์ปรับสมดุลให้ผ่อนคลายลงนะครับ นี่คือตัว นะฮะตัว Balance นะครับถัดมาถ้าเป็นกลุ่มคุณสุภาพสตรีใช้ได้ไหมต้องบอกว่าโอกาสนี้คุณแม่ว่าที่คุณแม่แล้วกันนะที่กำลังตั้งครรภ์ลูกน้อย โดยเฉพาะเรื่องราวของประมาณสัก 3-4 เดือนขึ้นไปเนี่ยจะมีอาการตะคริวร่วมด้วยกับคุณว่าที่คุณแม่นะเนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยถูกดูดเอาแคลเซียมนะครับไปสร้างมวลกระดูกให้กับลูกน้อยในครรภ์นะเพราะฉะนั้นใครที่พอแคลเซียมในร่างกายมันลดลงไปนะครับกลุ่มอาการที่กล้ามเนื้อเราก็จะเกิดการเกร็งและหดตัวโดยเฉพาะคุณแม่ว่าที่คุณแม่ก็จะมีอาการในเรื่องของการเป็นตะคริวบ่อยครั้งตัวนี้สามารถบรรเทาได้บำบัดได้นะครับการใช้งานท่านสามารถหยดนะหยดและเพียงสูดดมกลิ่นตรงนี้กับ Balance ตัวนี้โดยตรงได้เลยก็ได้นะครับบริเวณพื้นที่ที่ท่านปวดนิ้วล็อกไม่ ตรงไหนเอ่ยที่ท่านจะล็อกมั่งนะครับกล้ามนิ้วล็อกตะคริวท่านสามารถใช้ตัวนี้หยดได้เลยแล้วทาถูนวดได้เลยนะครับ 1-2 หยดนะแต่ง่ายกว่านั้นและประหยัดกว่านั้นต้องบอกว่า ของเขามาควบคู่กับตัวนี้ถ้าเป็นแนะนำวิธีการใช้งานผมจะแนะนำให้ใช้กับตัวนี้ด้วยตัวแฟชั่นเนตหรือว่าน้ำมันมะพร้าวของ coconut oil doTERRA ตัวนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับใสเจ้าไม่มีกลิ่นของมะพร้าวนะอันนี้แนะนำเลยนะครับและวิธีการใช้งานของเขาก็เช่นเดียวกันถ้าเป็นฝ่ามือฝ่าเท้าเดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่างก่อนหรือว่าเป็นจุดที่ท่านเป็นตะคริวนะฮะถ้าเป็นฝ่ามือผมขออนุญาตใช้ตัวเนี้ย ทั้งสองฝ่ามือเลยนะท่านใช้ตัวนี้หยดลงบนฝ่ามือเนี่ย2หยดนะเดี๋ยวหยดให้ดูนะครับกับตัว Balance ตัวเนี้ยหยดเดียวพอ มือสองข้างเนี่ยนะไซส์ของสง่าเนี่ยนะฮะดูนะฮะใหญ่ดูนะหยดตัวนี้2หยดตัวนี้1หยดลงบนฝ่ามือแล้ว warm แล้วก็นวดแบบนี้นวดออกนวดเข้านวดออกนะแต่ถ้าเป็นฝ่าเท้าขออนุญาตนวดทีละข้างนะนวดทีละข้างอย่าหยดแล้วว่าเราก็ทิ้งไว้ให้นวดนะเอานวดทีละข้างตัวนี้3หยดนะตัวนี้3หยดถ้าเป็นฝ่าเท้านะแล้วก็ตัวนี้2หยด1ข้างนะฮะวิธีการทาถูนวดนะวันนี้สาธิตให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาทั้งคู่ก่อน เอาผมขออนุญาตเน้นย้ำในเรื่องของฝ่ามือแล้วก็จุดที่ท่านปวดเมื่อยเป็นตะคริวหรือว่านิ้วลงนิ้วล็อกเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับปวดเมื่อยพวกนี้นะผมฝากไว้นะวันนี้ผมจะนวดแค่ฝ่ามือให้ท่านดูก่อนใช้งานมากตัวนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่นอยู่ในขวดก็ใสอยู่บนฝ่ามือก็ใสเดี๋ยวขออนุญาต เนี่ยพยายามดมกลิ่นของมะพร้าวมันไม่มีเลยนะครับผมขออนุญาต2หยดนะบนฝ่ามือจึ๊ก ทุกท่านเห็นเนาะจึ๊ก2หยดพอนะครับเดี๋ยวขอจะปิดฝานิดนึงนะฮะส่วนตัว Balance นะครับขออนุญาตถ้าเป็นฝ่ามือทั้งสองข้างเลยนะ ท่านใช้เพียงหยดเดียวนะครับแบบประหยัดเลยนะฮะบอกโอ้โหวันนี้สปานี่ไม่ได้กินเงินสง่าเลยนะ <laughs> เอาหยดเดียวนะครับอุ้ยหยดลงไป2หยดเลยต้องขออภัยหยดลงบนฝ่านี้ แล้วก็ warm นวดเพราะว่าจุดที่สำคัญในการใช้ตัว Balance เนี่ยนะมันเข้าไปเขาเรียกว่าเข้าไปกระตุ้นการทำงานของ ขออภัย โอเค การใช้งานของตัว Balance นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูด้วยนะครับ สามารถเข้าไปบำบัดนอกจากทาถูนวดได้แล้วนะครับ เขาเข้าไปดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะผ่านการนี้ผ่านการทาถูนวดเนี่ยซึมเข้าไปในกระแสเลือดของเรานะฮะทำให้มีตัว frankincense อยู่ในนี้ด้วย1รายการจำได้ไหมฮะนั่นคือความให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น ผ่านการทำให้เม็ดเลือดจากที่เคยจับตัวกันเป็นก้อนๆแตกตัวออกเป็นก้อนไข่ก้อนมัน เพราะฉะนั้นเลือดลมเราจะเดินดี มันทำให้เราแค่ไม่เพียงแค่สูดกลิ่น แบบนี้นะครับ แล้วก็ทาถูนวดแบบนี้มันทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายไปด้วยนะครับ จุดที่ท่านเป็นตะคริวท่านหยดลงบนนะไอ้ตัวนี้อุ้ยขอไป 2-3 หยด นะครับ ลงบริเวณพื้นที่กว้างหน่อยก็ใช้เยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้สัก2หยดนะครับ แล้วก็ทาถูนวดบริเวณที่ท่านเป็นตะคริวอาจจะเป็นท้องน่องนะครับ อาจจะเป็นฝ่าเท้า อาจจะเป็นนิ้วแบบนี้ก็ส่วนอัตราส่วนผสมตามที่ท่านเหมาะสมนะครับ ไม่มีตายตัวนะครับ ใช้มากได้เท่าที่ท่านต้องการจะใช้งานนะครับ เพราะมันไม่มีผลข้างเคียงนะครับ กับตัว balance ตัวนี้นะ ใครนิ้วล็อกเนี่ยขออนุญาตเน้นย้ำเลย ลูกหลานใครที่เล่นเกมแบบเนี้ยนะ แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มกันนี่ตอนนี้มีอะไรเกมจิ้มจิ้มแมวเหมียวจิ้มจิ้มเนี่ยโอ้เป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะก็โอเคนะครับ สามารถบำรุงได้ด้วยนะถัดมาเรื่องของเส้นเอ็นนะครับ ตัว balance เนี่ยเข้าไปคลายในเส้นเอ็นให้ด้วย ถ้าท่านจะนวดท่านก็รีดไปเลยนะรีดไปตามเส้นเอ็นเนี่ยมันคลายตัวไวมากๆ จากปกติถ้าผมไปนวดนะฮะประมาณ ใช้เวลานวดประมาณถ้าเป็นตามวัดวาประมาณนี้ก็2ชั่วโมงนะมีคุณลุงแก่ๆอายุเยอะๆกดเส้นเก่งๆเนี่ยทางหาเคยไปนวด2ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นตัวนี้เรานวดเองเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ10นาทีครับทุกท่านแบบเนี้ยนวดเส้นเอ็นคลายผังผืดคลายตะคริวท่านใดที่เป็นนักกีฬาไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยๆพอไปวิ่งเล่นจึ๊บขึ้นมานะหรือนักกีฬาที่โหมกีฬาหนักแล้วมีอาการอักเสบของกล้ามเนื้อตัวนี้เข้าไปบำบัดรักษาได้ด้วยนะครับคุณแม่คุณลูกที่กำลังมีอาการที่เตรียมตั้งครรภ์นะครับก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยออฟฟิศซินโดรมตั้งดั้งเลยเนี่ยบริเวณต้นคอนะครับบริเวณท้ายทอยนะเส้นเขาเรียกว่าเส้นเอ็นใหญ่ๆที่ขึ้นมาบนท้ายทอยเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ บำบัดได้ด้วยนะครับกับการใช้งาน balance แบบนี้ง่ายๆนะฮะ นอกเหนือจากนั้นก็บอกว่าทำไมต้องใช้ตัวนี้ร่วมด้วยเอาอันอื่นได้ไหมเอาครีมได้ไหมเอาได้ครับนะใช้ได้นะท่านใดไม่มี coconut oil แต่ว่าความพิเศษของเขาก็คือว่าตัวนี้เมื่อผสมกับ Essential Oil ตัวใดก็แล้วแต่มันจะทำให้ Essential Oil เนี่ยมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นสามารถดูดซึมเข้าไปสู่ใต้ผิวหนังแบบนี้ได้ดียิ่งขึ้น คุณสมบัติอีกอันนึงเขาจะกลบนะฮะไม่ให้การระเหยของน้ำมันหอมระเหยแบบนี้ออกจากผิวหนังไวเกินไป ให้น้ำมันหอมระเหยแบบนี้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพโดยให้เขาตีกลับย้อนเข้าไปในฝ่ามือฝ่าเท้าและจุดบริเวณสัมผัสให้ซึมเข้าผ่านในเซลล์เข้าไปนะฮะไม่ให้หอมระเหยเนี่ยออกมาไวเกินนะครับนี่คือคุณสมบัติของ frankincense ของ coconut oil ตัวนี้นะเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยเราเคยใช้ผสมกับครีมทาผิวนะฮะทาไปแป๊บเดียวกลิ่นหายหมดเลย แต่ถ้าเป็น coconut oil ฮะท่านทาแบบนี้ไว้ทั้งวันกลิ่นมันยังอยู่ นะฮะทากลางค่ำกลางคืนนอนไว้แล้วตื่นเช้ามายังมีกลิ่นของการบำบัดสุขภาพโดยใช้เนี่ย Balance นะฮะดีมากๆเลย ลูกหลานท่านใดที่นอนไม่หลับกลางคืนนะผมว่าแนะนำตัวนี้ด้วยนะครับทาบริเวณฝ่าเท้าให้เขาหลับดีมากๆเลยนะครับ นะวันนี้สง่าก็ขออนุญาตบอกต่อเรื่องราวของ Essential Oil นะตัว Balance กับแล้วก็น้ำมันมะพร้าว Coconut Oil ตัวนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับการบำบัดสุขภาพขออนุญาตเน้นย้ำว่าอย่าลืมออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องให้ร่างกายและกล้ามเนื้อได้ผ่อนคลายและมีความกระชับ นะครับเน้นย้ำว่าอย่าลืมห่างหายจากการออกกำลังกายนะครับกล้ามเนื้อท่านจะได้มีแข็งแรงเส้นเอ็นท่านจะได้ยืดเหยียดนะครับแล้วก็ระบบของหายใจระบบสูบฉีดร่างกายก็จะได้ทำงานได้เต็มที่นะครับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับมีสิ่งดีๆจะได้บอกกันนะครับวันนี้สง่าไปก่อนนะสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ